ภาพของพระเมรุมาตรทรงปราสาทจตุรมุขยอดเกี้ยวในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นผลงานสถาปัตยกรรมชิ้นสำคัญจากการออกแบบของพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นที่ได้รับการกล่าวขานจากชาวไทยและชาวต่างชาติถึงการออกแบบโดยใช้หลักสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมของไทยอย่างงดงามและถือเป็นผลงานชิ้นสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต นอกจากนี้ท่านยังเป็นหัวหน้าคณะทำงานออกแบบและควบคุมการก่อสร้างพระเมรุในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และเป็นหัวหน้าผู้ออกแบบพระเมรุในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ผลงานศิลปะที่ถูกถ่ายทอดเหล่านี้ผ่านการสั่งสมวิชาจากการเข้าศึกษาในโรงเรียนช่างศิลป์จนได้รับปริญญาศิลปะบัณฑิตสาขาสถาปัตยกรรมไทยจากมหาวิทยาลัยศิลปากรเมื่อปี 2507 หลังจบการศึกษาพลอากาศตรีอาวุธได้เข้าทำงานเป็นผู้ออกแบบกับสถาปนิกรุ่นพี่อยู่ระยะหนึ่งจึงสมัครเข้ารับราชการเป็นสถาปนิกประจำกองทัพอากาศและได้ทำงานได้ 9 ปีจนได้ยศเรืออากาศเอกก่อนโอนมาเป็นนายช่างศิลป์สังกัดกองหัตถศิลป์กรมศิลปากร จากนั้นในปี 2544 ดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมศิลปากร สุดท้ายได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมไทย บูรณปฏิสังขรณ์สถาปนิกระดับ 10 และเกษียณอายุราชการในปีถัดมา พลอากาศตรีอาวุธยังมีผลงานด้านการอนุรักษ์โบราณสถานของชาติ เช่นงานบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระมณฑป หอพระมณเฑียรธรรม ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง การออกแบบอาคารต่างๆในบริเวณศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร ออกแบบลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ พระพลารับพระราชอาคันตุกะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมไปถึงพระที่นั่งในสวนสันติชัยปราการ งานที่เราทำทุกชิ้นไม่มีอะไรถูกต้องครบถ้วน งานแต่ละชิ้นเมื่อเสร็จออกไปแล้ว หลายคนอาจเห็นว่างานออกมาดูดี แต่ตัวเองเราย่อมรู้ว่างานบางชิ้นมันยังไม่เท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะขาดประสบการณ์ ยังไม่ได้เรียนรู้มากพอ นี่เป็นคำสอนที่ติดหูและเตือนใจศิษย์ของพลอากาศตรีอาวุธหลายคนที่เลือกทางเดินชีวิตสร้างสรรค์งานศิลปะ และแม้ว่าวันนี้เราจะสูญเสียบรมครูผู้เป็นศิลปินของแผ่นดินไปแต่ผลงานที่ท่านสร้างสรรค์เอาไว้จะเป็นหลายแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง